สืบทอดจากร.5 เป็นบุญตาที่ได้เห็น เปิดวังจักรพงษ์ของฮิวโก้จุลจักร ตั้งสง่างามริมแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับฮาน่า ทัศนวลัย ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นคุณแม่ลูก 3 แล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าเธอยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว โดยปัจจุบันก็มีผลงานอยู่บ้างในวงการบันเทิง แต่ก็ไม่มากนัก เนื่องจากต้องเลี้ยงดูลูกๆทั้ง 3 คน ในชีวิตส่วนตัวของฮาน่าได้แต่งงานกับฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ มีลูกด้วยกัน 2 คน ได้แก่น้องฮาร์เปอร์ น้องฮันเตอร์ และมีลูกสาวบุญธรรม 1 คน ได้แก่น้องนาดา ล่าสุดทางด้านดีเจต้นหอม ได้พามาเปิดวังจักรพงษ์ของฮาน่าและฮิวโก้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวังจักรพงษ์แบ่งเป็นหลายโซน มีโซนบ้านเรือนไทย โซนตำหนัก และโซนวิลล่า มีทั้งหมด 8 ห้องนอน ซึ่งทางด้านสะใภ้จักรพงษ์ก็ได้พาเดินชมวังจักรพงษ์โดยภายในถูกตกแต่งแบบสวยงาม ล้วนแต่เป็นของเก่าแก่ทั้งสิ้น เรียกได้ว่าสวยสง่างามมากๆเลยทีเดียว